สวัสดีครับ กับ อากาศ ยามมื้อเช้ากำลังสิร้อนแหน่จักหน่อยครับ มื้อนี้เขามาตลาดครับ มาช็อปมาหาซื้อแนวอยู่แนวกินไป ครับ มันแนวกินดอกของกับแกล้มหาถือเลขมื้อแลง นี่ครับ จักห้างจักช็อปหยังดอกนี่ชื่อเพิ่นนี่ครับ สิพาเขาไปเบิ่ง ราคาครับ ราคาเงินบ้านเขาเงินบ้านเฮามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ จั่งไปเบิ่งกันครับ ข้างในเลยครับ นี่ครับเพิ่นมาจ่ายตลาดครับ เสียเพิ่น
เสียเลยนี่50 บาทนะครับ
จักสิได้หยังแหน่ได้อยู่ได้กินบ้านเขา
นี่เดี๋ยวมาเบิ่งราคาครับมาเบิ่งราคาหน่อย
ราคาแอปเปิลนะ
ถุงหนึ่งเนี่ย
แอปเปิลกิโลหนึงบ่นี่
19 บาท น่าจะกล่องหนึงนี่แหละครับ
โอ้นี่ครับ
19 บาทน่าจะได้กินแนวนี้แหละ
19เช็ค นี่ครับเพิ่นมาหาซื้อในอยู่ในกินเนี่ยนี่มักนาว มักพริกแอปเปิลนี่ครับมีเบิดนั่น
ที่สวนมากินมาครับ
อยู่สวนบ่กิน ซื้อเอาจังแซ่บเลย นี่ครับแผนกขนมครับ แนวอยู่แนวกิน นี่เป็นน่องไก่ จักแม่นจักบาท นี่ครับ เพิ่นเอาปลาแซลมอนเพิ่นมีบ่ล่ะไปฟังทางนั้นมีบ่
ปลา
ครับ หลังจากเฮ็ดธุระแล้วครับ มาเสียเงินค่านี้เด้ปะอันนี้บ่ นี่บ่นี่บ่ฮะเฮ้ยแกน อันนี้บ่
นี่ก็เนี่ยสมๆเนี่ยเขาว่าแซ่บ
นี่สมเนาะ จักบาทพู้นเนาะ
ใช่แล้ววาซาบิเขาอยู่ไสล่ะบัดนี้
โอ้ยจักสิเสว่าเซบีเพิ่น
อันนี้ยังนี่บ้านเฮาเนี่ย
บักทั่วยังก็ฮะบ้านเฮาเอิ้นบักทั่ว
ตัวแปบบ่ตัวยัง
จักบักทั่วยัง นี่อยู่ในกิน ของบ้านเขา ว่าเฮาก็กินได้อีกเก่า ครับ จักแม่นหยังดอก
เอ้ยเฮ็ดจังได๋ว่าสิแซ่บบัด
ปลาเอาเลยเด้อ มันเอาปลานี่มันบอกเอาปลานี่บ่
เว้ย
ไม่ยะ ปลาแซลมอนปลานี่ตัวมันบ่
นี่ล่ะแซลมอนเพิ่นน่ะกับแจ่ววาซาบิเพิ่นว่า
เออ แก้วว่าเซบีอยู่ไสเด้อ ของใส่ต่างเครื่อง น้ำยา เนี่ยครับขนม ถือไหมเนี่ยเอามาไง
นี่ยังไงห่อเดียวไปเนาะ
มันคือกันบ่มันจักบาทราคาไหม
ผมบ่ฮู้แล้วบ่มีป้ายเนาะมีแต่ อันไหนเด้อ29หรือ 10 16
จักกันเด้ราคาเพิ่นบ่รู้ว่า
หรือเป็นโลเด้อ
งง ที่ไทยงง
โอ้
นี่ครับ ได้ปลาแซลมอน นี่ครับเพิ่นมาเอาวาซาบิ
วาซาบิ
กินกับปลาแซลมอนนั่น
นี่ซอส
จักเช็คจักเช็ค
ห้าเอ้ย9เช็ค
อันนี้ซอสบ่นี่
โอ้ 9เช็คก็พู้นแล้ว80 บาท70
โอ้
บาทบ้านเฮา
นี่ครับ70 บาท80 บาทบ้านเฮา เท่าใดก็ซื้อตัวเนาะ
โอ้ยอยากกินเนาะ
เอากับซอสนี่แม่นอยู่บ่ซอสนี่
แม่นครับแม่นครับ
แม่น
แม่นนะครับ
กับซอสนะ
ซอส
เอาในอยู่ในกินอีกครับ จักสิได้หยัง เนี่ยครับ นี่มันก้อนจักบาทดอก เก็บไปอย่างเดียว เดี๋ยว เพิ่นก็ไปหาแนวเอา แนวใส่แนวซอย เดี๋ยวตัวฟังก็เครื่องดื่มครับ อันนี้ ยาสีฟอกสีฟัน แล้วทางนี้ก็แนวอยู่แนวกินครับฮอทดอกฮอทดอก พวกนมเนย อันนี้พวกน้ำยอกน้ำยา นี่แม่นเครื่องซักผ้าปรับผ้านุ่ม ฮ้อนแห้น แต่ผีไทยบ่กินดอกพวกจังซี่ เบียร์อย่างเดียว พวกนม
อ่านกินเลย
นี่แหละครับ มากับเสี่ยเพิ่นมื้อนี้เป
ว่าชอบไปยัง
นมโรงเรียนเนาะ ยังเด็กน้อยโรงเรียน ยังเด็กน้อยกินบ้านเฮาอยู่โรงเรียนน่ะ แต่สมัยแต่เจ้าของน้อยๆ นี่ครับ อันนี้ครับหมากไม้ครับทางนี้ ข้าวโพดด้วย แพ็คละ13คือบ่รู้ ครับบักดินจี กล่องซ้ำนี่ครับ33เช็คอะ เป็นเงินบ้านเฮาก็300พุ่นครับ ผักชีหอม ผักกาดดอก ยำหมากไม้จักหมากอิหยังดอก มะเขือเทศครับงามๆ จักหัวอิหยังดอกนี่บ่เคยเห็นบ่เคยกิน มะม่วงสุกครับมะม่วงมันบาน กิโลละ29 200กว่าบาทครับบ้านเฮา ขนม นี่ของขบเคี้ยวครับ หมาก เม็ดทานตะวัน นี่เสียเพิ่นได้หยังบุนี่ จักแม่นหยังดอก ครับ ของอยู่ของกินเฮา เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกหม้องหนึ่งครับคุณเพิ่นเอา
แล้วเขาไปห่อไปแล้ว
ฮะ
สไลด์สไลด์
เอายัง
สไลด์
สาหร่าย บ่ ตะกี้แต่เวียดนามนี่เฮ็ดเข้าบอลนี่เฮ็ด ต้องซื้อกันบ่
ซื้อ
ซื้อไว้
ลองเบิ่งลอง มาเทแรกเทแรก
เดี๋ยวครับ
บาท
เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกตอนกลับพุ่นนะครับวัน ครับคิดเงินจ่ายเงินเรียบร้อยครับ เริ่มคิดเงิน เป็นจักบาทก็บ่รู้ครับ นี่ครับ เสียเพิ่นคิดเงินเรียบร้อย เออ จักสิตกไปจักบาทเนาะครับ ตีเป็นเงินบ้านเฮานี่จักบาท
79
79พออยู่บ่
บ่30 บาท
30 บาท เงินบ่พอครับ 79
โอ้180
180บ่ <laughs> พอบ่
เฮ้ย30 บาท
อ่ะ180จริงเงินบ้านเฮาก็1,000 กว่าบาทนะครับเนาะ นี่ครับของ
คักอยู่เลยเนาะ
ก็บ่มีหยังใด
ปลา
มันแพงบ่ถุงนี่ไหม <laughs> ถุงสีดำ ปลาแซลมอนนะ
กินใบสุดท้ายตัวนี้
<laughs> นี่ครับ มันแพงย้อนปลานี่เนาะ ปลาแซลมอน แพงนำถุงดำ แบบใส่ถุง 1,000 กว่าบาท 1,400 1,500ครับ
โอ้
ตีเป็นเงินบ้านเฮาเนาะ
ใจน้ำปลาแบบ อะไรอะไร
เอาสองถุง สาหร่าย ไปห่อเมียงเหมือนกัน นี่ครับ ได้ซ้ำนี่ล่ะ ของอยู่ของกิน
ค่าแรงหมดละค่าแรงหมดละ
ค่าแรงมื้อหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวจ่ายเงินกันเรียบร้อย นี่ครับเริ่มจ่ายเงินครับ นี่ครับ มาซื้อของเข้าตลาด จักแม่นสิจักบาท เดี๋ยวของก็บ่มีหยัง ผงซักผ้า มาซื้อเกลือครับผมมาซื้อเกลือ ของอยู่ของกิน ผงซักผ้า จักสิจักบาทเนาะครับเนาะ มาเบิ่งครับของเจ้านี่จักบาท300กว่าแล้ว352
ไกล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 
352ครับ เป็นบ้านเฮาก็สิ3,000เนาะครับเนาะ <laughs> เงินบ้านเฮา ครับ มีไปอยู่เอา300หยุด เพิ่นมีไปอยู่อ่ะ ฮะ
มาครบแล้วให้ไหม
เอา
ไปบ่มี
400ครับ เจ้านี่352เช็ค
คือแห้งไงวะ
เรียบก็ได้ซ้ำนี่ละ
ร้านนี้คือแห้งเหรอ
ที่เป็นเงิน 3,000 คนละบ้านเฮา ครับ ไม่ซื้อของ
3,000ได้แต่ยาสีฟัน
ไม่ซื้อเกลือครับ
กับเกลือ
เนี่ย คิดเงินกันแล้ว
มันว่าให้ไปเฮ็ดงานกันเนาะ
ไปบ่ไปช่วงบ่ายแม่นบ่ เนี่ย เคลียร์เรียบร้อยครับ
352.60.
352เช็ค ทำนี่ครับออกไปกันจ่ายเงินเรียบร้อย นี่ครับ เพิ่นได้ปลามาคิดเบิ่งเงินเพิ่นนะ เสียดายเงินเพิ่นค่าแรงมื้อหนึงเพิ่น
มันกินยังไงครับเนี่ยปลาเนี่ยก็
ปลาสีชมพูแซลมอน
แซลมอน แซลมอน
จักแล้วเขากินอะไรวะ
โอ้ยมันกินยังไงวะสิเสียบเนี่ยคอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์มาได้เด้อ
เอาจักแต่ปลาคอปลาเข็ง
ว่าได้ไหม โอ้ยโอ้ยเกียร์คือบ้านเฮาก่อน
<laughs> ปิ้งคือกันน่ะ
โอ้ เสียดายเงินเด้อเนาะ
จักบาทก็ซื้อเบิดมื้อนี้
79เช็คนี่อันนี้อันเดียวนี่
บ่ของมื้อนี้เบิดจักบาทมื้อนี้
ของมื้อนี้ก็อัน400-500นะครับ
400-500ไป4-5,000นะครับเงินบ้านเฮา
ค่าแรงเบิดเลย
ค่าแรง เฮ็ดงานฟรี
นี่
ตีเป็นเงินบ้านเฮาบ่ได้กินหยังเนาะ
โอ้ย ซื้อปลาห่อเดียวนี่เขาก็ด่าไปงั้นก่อนนี่
นี่ครับเสียบุรีรัมย์เพิ่น อยู่อำเภอใดก็
ดูบ้านไหมครับบ้านไหม
อำเภอบ้านใหม่เพิ่น
คดีเขาฆ่าพ่อตายมัน
มาฆ่าพ่อตายอยู่หั่นนี่ล่ะ
โอ้ย เสียชื่อเสียงเลย
เดี๋ยว วาซาบิเพิ่น
วาซาบิวาซาบิ
ขึ้นดังคักเงินมานี่
เออ ไอ้ญี่ปุ่นรู้จักกันอิสราเอลดอกภาษาเสื้อไทย ในทางไหนเนี่ยญี่ปุ่นเนาะ
ของกอบล็อกเนาะ
ทางไหนญี่ปุ่นเนาะแต่หมู่นี้เนี่ยโอ้
มากัน2คน3คนมาซื้อของ ไปไว้กิน
กลับไปเนี่ยผู้ใดถือเลขเนี่ย มากินเลยเด้อครับเด้อ
พวกนี้เทิงเด็กสิออกเนาะครับเนาะ
เลขก็สิออก
เพิ่นมาซื้อไว้ถ้ากิน ไปกินสวน
โอ้
มันบ่แม่นแนวไปกินสวนดอกแนวหมู่นี่
บ่ดิ ฉลองฉลอง
เพิ่นถือเลข เพิ่นสิถือเลขบ่แม่นถือดอก เพิ่นคิดว่า
คิดว่านะ แหม อันเกียร์นะครับเกียร์
มาซื้อเกลือ มาฮอดในเมืองเขามาซื้อเกลือครับ
ซื้อเกียร์ซื้อซอสเลย เนี่ยนี่ ผงยังนี่
ผงกะหรี่ผงกะหรี่เพิ่นบ่
โอ้
โอ้ขี้มินขี้มิน
อีมินโอ้ย นี่เนาะ
นับบรรยากาศ ซ้ำเมื่อนี้ก็จบซ้ำนี้แล้วครับนี่สิกลับบ้านนะครับ สวัสดีครับ
ครับเลยครับ